สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันด้วยเทคนิคแบบเส้นขดนั่นเอง นักเรียนตื่นเต้นกันไหมเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนปั้นดินน้ำมันกันนะครับผม โดยอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมี มีอะไรบ้าง มีดินน้ำมัน ดินน้ำมันคือตรงนี้ นักเรียนสังเกตไหมว่ามันมีหลายสีมากเลยอ่ะ แล้วก็มีก้อนใหญ่ตรงนี้ด้วย สีน้ำเงินตรงนี้ สองนะครับ ก็คือกระดาษ เอ สี่ ก็คืออยู่พื้นหลังนี่เอง สีขาวๆ เห็นไหมครับ แล้วก็สาม ดินสอก็คือดินสอแท่งนี้นั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเราจะมีไว้ทำอะไรกัน อ่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับผม อ่า เรามาถึงวิธีการทำแล้วนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจดูนะครับผม เดี๋ยวคุณครู จะพาพวกเราทำไปพร้อมๆกัน โดยคุณครูนะครับจะใช้ดินสอร่างภาพที่เราจะปั้นไว้นะครับ ซึ่งคุณครูเนี่ย ร่างภาพเป็นผลไม้นั่นเอง ซึ่งสำหรับนักเรียนเนี่ย นักเรียนจะปั้นเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นผลไม้เป็นสัตว์หรือสิ่งของก็ได้ตามใจชอบเราเลย แต่ของครูจะปั้นเป็นผลไม้นั่นเอง อ่า ครูก็วาดเป็นกลมๆ มีใบตรงนี้ด้วย แล้วก็มีก้านตรงนี้ นักเรียนพอดูออกไหมว่าเป็นผลไม้อะไรเอ่ย อ่า เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะเป็นผลไม้อะไร นะครับ ก็คือจะถึงขั้นตอนการปั้นแล้ว อ่า ให้เราเนี่ยใช้สีน้ำ อ่า อาจารย์ขอโทษครับ ให้เราใช้ ดินน้ำมันนะครับ สีที่เราชอบเลยจะเป็นสีอะไรก็ได้ ซึ่งคุณครูจะใช้เป็น สีเขียวนั่นเอง เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ โดยคุณครูเนี่ย จะใช้การ นวดดินน้ำมันนะครับ โดยการ ขยำหรือขย้ำดินน้ำมันเนี่ยให้มันอ่อนนุ่มนะครับ ก็คือเราต้องวอร์มดินน้ำมันก่อน โดยการขยำมันขยำมันเลย ขยำมันไปนะครับ ถ้าเราไม่ขยำเนี่ยมันก็จะแข็งเวลาเราปั้นเนี่ยมันก็จะปั้นได้ยากใช่ไหมนักเรียน ดังนั้นเราต้องขยำให้ดินน้ำมันมันอ่อนนุ่ม ถ้าเราขยำไปแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มแล้วเนี่ยก็ให้เราหยุดนะครับ อ่า โอเค เมื่อขยำเสร็จแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไป ก็คือ ให้เราเนี่ยแบ่งดินน้ำมันนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะมา ปั้นนะครับหรือนวดให้มันเป็นเส้นนะครับ นักเรียนก็ค่อยๆดูไปนะครับ เมื่อเราได้ชิ้นเล็กๆแล้วก็ให้เราเนี่ยกลิ้งนะครับ กลิ้งลงลงบนกระดาษนะครับ ที่เราลองนะครับ กลิ้งลงไปเลยก็คือ นวดนวดโดยการกลิ้งให้มันเป็นเส้นๆนะครับ นี่นะครับให้นักเรียนตั้งใจดูนะครับ เห็นไหมว่า คุณครูใช้การนวดโดยการ กลิ้งลงบนพื้นกระดาษนะครับ ให้มันเป็นเส้นๆสามารถทำตามคุณครูได้เลยครับ ถ้าเรากลิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เส้นที่ยาวแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่นักเรียนชอบเลยว่าจะได้เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะครับ ถ้าอยากได้เส้นใหญ่ก็ไม่ต้องกลิ้งมากนะครับ ถ้าอยากได้เส้นเล็กก็ให้กลิ้งไปเรื่อยๆเลย เมื่อได้เส้นตามที่เราพอใจนี่ก็คือให้เราเนี่ย นะครับ เมื่อได้เป็นเส้นแล้วให้เราเนี่ยนำมา วางลงบนกระดาษนะครับ โดยให้ขดนะครับ ขดเป็นวงกลมนะครับ ตามรูปทรงของเราเลย ก็ให้ขดแล้วก็กดลงไปให้มันติดลงบนกระดาษนะครับผม เมื่อ เราวางลงบนกระดาษเสร็จแล้ว เรามาดูผลงานของเราเลยนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ดึงดึงนี่ ของคุณครูก็จะเป็นเป็นรูปอะไรครับ เป็นมะนาวหรือเปล่าใช่ไหม อ่าคุณครูก็ใช้เส้นนะครับ มาขดเข้าด้วยกันนะเป็นวงกลม ตามรูปทรงของผลไม้เลยนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีใบมีก้าน ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถทำได้ตามใจชอบเลยว่าอยากได้เป็นรูปอะไรนะครับ จะเป็นรูปดอกไม้ก็ได้ จะเป็นรูปผลไม้เหมือนคุณครูก็ได้ แต่เราจะใช้ การ ปั้นให้เป็นเส้นนะครับ แล้วก็มาวางลงบนกระดาษที่เราวาดไว้ ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนักเรียน ถ้าเราพร้อมแล้วก็ให้เรา เริ่มลงมือทำได้เลย โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบายนักเรียน สวัสดีครับ